เอาเท่านี้ก่อนครับ วันนี้ไม่ไหวแล้ว เฮ็ดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าครับ จนตีหนึ่ง เมื่อยแล้ว ได้แปดใบครับ คันใหญ่ คันใหญ่นี่สองเมตร ครับเมตรเจ็ดสิบ สองคันแล้วก็เมตร ห้าสิบ สามคันเมตรสี่สิบคันหนึ่งแล้วก็ เมตร ยี่สิบคันหนึ่งครับผม เมื่อยแล้วเลยครับ ชาวบ้านชาวช่องเขานอนหลับแล้ว เจ้าของมาเฮ็ดงานอยู่ งานเร่งครับงานหลาย มาอยู่กลับมาอยู่ลำปางจั่งได้เฮ็ด อยู่ไปอยู่ราศีอยู่อีสานบ้านเรา มีแต่คนไปหาอยู่บ้านเลย บ่ค่อยได้เฮ็ดครับ ออเดอร์เลยค้างหลาย ก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ด ต้องให้ได้มื้อละสามสี่ใบขึ้นครับ สองมื้อได้ สองมื้อนี้ได้แปดใบครับ มื้ออื่นวันเสาร์สิส่งทันบ่ บ่น่าสิทันดอก น่าสิรวมวันจันทร์ทีเดียวครับ สิบกว่าใบ ลูกค้ามา ลูกค้าทางเฟซนี้ บอกว่าบ่ บ่ บ่ทันรับออเดอร์แล้ว แต่ว่า ลูกค้าทาง YouTube ครับ ทางช่อง YouTube ไหลเข้ามา กำลังสั่งเข้ามาหลายครับ แต่ก็ พยายาม บอกว่าท่าแหน่เด้อ เพราะว่า งานหลายแรง นะครับ ตอนนี้ก็กระจายออเดอร์ไปให้กับ น้องๆทีมงานสูตรหัวโล้น นะครับผม ให้เฮ็ดซอยกันนะครับ ทีมงานสูตรหัวโล้นเรานะครับผม ก็สิมี อาจารย์ชัยยงโสภานะครับผม ทาง ขอนแก่นเพิ่นนะครับ แล้วก็ น้องเบียร์ซ่าบาวอุบลนะครับผม ทางอุบลนะครับ แล้วก็ น้องเก่งนะครับน้องเก่งทางสุรินทร์นะครับผมอำเภอพนมดงรักนะครับผม นั่นก็เก่งคือกันฝีมือดีกันครับ ให้พยายามกระจายกันเฮ็ดนะครับ ซอยกันเฮ็ดเพื่อที่ให้ ได้ฟังเสียงสนูม่วนๆกันครับผม เป็นสนูสูตรหัวโล้นนะครับผมที่ เน้นเสียงออกหลายเสียงนะครับ แล้วก็เฮ็ดได้ทุก เฮ็ดได้ทุกเสียงทุกแบบนะครับผม เสียงช้าเสียงไวเสียงออกเติร์ดออกโดดออกโดดดูครับพยายามเฮ็ดให้ได้เบิดทุกเสียงครับ ก็เป็นสนูสูตรหัวโล้นนะครับผม ตอนนี้ก็สิพักผ่อนก่อนครับมื้อนี้ครับ มื้ออื่นตื่นแต่เช้าอีก สิมาใส่ประกับ ใส่ประกับบ่ทันครบครับ ใส่ประกับแล้วก็ทาสีคันครับ แล้วก็เฮ็ดเพิ่มอีก มื้ออื่นสิเฮ็ดเพิ่มอีกจักสี่คันครับ ใส่ประกับบ่ทันครบ ก็สิเฮ็ด เขาสั่งสนูไปแข่งอยู่จันทบุรีนำครับก็สิเฮ็ดมื้ออื่นครับ แข่งอยู่จันทบุรีนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดใบเมตรแปดสิบอีกคันหนึ่ง แล้วก็เมตรเจ็ดสิบอีกสองคันครับมื้ออื่น ครับผม เพราะว่าลูกค้าก็สั่งมาโดนแล้วก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นนะครับ เฮ็ดให้ทุกคนครับผม มันมาพลาดตอนที่ว่ากลับบ้านว่าหั้นน่ะ มีคนไปหาซุมื้อโพดเลยบ่มีเวลาเฮ็ดครับ เสียเวลาถิ้มไป เอ่อ สิบกว่ามื้อครับผม ก็ได้เฮ็ดให้เฉพาะคนที่เพิ่นมาหามาเยี่ยมอยู่บ้านมาขอซื้อสนูอยู่บ้านครับ อันนั้นก็บ่ได้เฮ็ดครับผม ก็เลยฟ้าวกลับมาเฮ็ดอยู่ อยู่นี่นะครับ อยู่ลำปางนี่ครับผม โอเคครับ วันนี้ขอพักผ่อนก่อนครับ มื้ออื่นเอาใหม่ครับ ตีหนึ่งกว่าแล้ว โอเคครับ